ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการเขียนบันทึกจากการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ การเขียนบันทึกจากการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ วันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะ คุณครูพูดอยู่เสมอเลยนะคะ อันนี้การศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ มาดูความหมายของมันกันเลยนะคะ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ก็คือเป็นการบันทึกสิ่งที่ควรจดจำจากไหน จากการฟัง การดู การพูด หรือว่าการอ่าน เพื่อเตือนความจำของนักเรียนเองนะคะ สามารถนำมาทบทวนหรือใช้ประโยชน์ในเมื่อที่เราต้องการนะคะ สามารถนำมาทบทวนนะคะมันมีประโยชน์คือเมื่อเราต้องการนำความรู้นั้นมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจดนะคะจำไม่หมดจดดีกว่าจำนะคะมาดูมีหลักเกณฑ์หลักการดังนี้นะคะ นักเรียนมาดูเลย หลักเกณฑ์ข้อที่1ก็คือ ต้องเข้าใจและสามารถจับประเด็นสำคัญของเรื่องได้ โดยมีหลักการตั้งคำถามดังนี้นะคะ มีหลักการตั้งคำถามดังนี้คือ อ่าน ฟัง ดู เรื่องอะไร นักเรียนต้องตอบคำถามตรงนี้ให้ได้ว่าเราอ่านเรื่องอะไร ฟังเรื่องอะไร ดูเรื่องอะไร นักเรียนต้องทำให้ได้ จำให้ได้นะคะ อันที่สองก็คือ เรื่องนั้นเป็นอย่างไร เรื่องนั้นเป็นอย่างไรก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร นักเรียนจำได้ไหม เหมือนที่คุณครูให้นักเรียนบันทึกการย่อนิทาน เห็นไหม การย่อนิทาน นักเรียนต้องอ่านได้ว่าในเรื่องนั้นมีตัวละครอะไรบ้าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และเกิดขึ้นที่ไหน ก็เหมือนกัน การบันทึกความรู้ก็เหมือนกัน นักเรียนต้องบันทึกให้ได้ว่าอ่านเรื่องอะไร ฟังเรื่องอะไร ดูเรื่องอะไร แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ในเรื่องที่นักเรียนอ่าน ฟัง หรือดู และเมื่อนักเรียนตอบคำถามนี้ได้แล้ว นักเรียนก็นำเรื่องนั้นมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว เรื่องนั้นมีลำดับเหตุการณ์เป็นยังไงก็เอามาเรียบเรียง โดยมีหลักข้อที่2ก็คือนำคำตอบจากข้อที่1ที่นักเรียนได้เขียนไว้ อ่านเรื่องอะไร ดูเรื่องอะไร เอาเหตุการณ์อันที่1มา อันที่2คือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นักเรียนก็เอามาเรียงต่อกันนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็มาเรียงต่อกัน ก็คือเรียกว่า2คือนำเหตุการณ์ทั้งหมดเอามาเรียบเรียงจดบันทึกให้เป็นเรื่องราวให้ได้นะคะ 3 คือสามารถใช้อักษรย่อได้นะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเขียนบันทึกนะคะ นักเรียนสามารถใช้อักษรย่อได้เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเขียนบันทึก เช่น กรุงเทพมหานคร นักเรียนก็ใช้ตัวย่อว่า กทม นักเรียนไม่ต้องเขียนเต็มนะคะ ให้กทมจุดเลย นักเรียนรู้เลย ถ้าเป็นจังหวัดสุพรรณบุรี นักเรียนก็เขียนสุพรรณ แล้วก็เครื่องหมายปลายยานน้อย หรือว่าสภ.สภ.ก็สุพรรณ รบ.ก็โรงพยาบาลใช่ไหมรบรพรพคือโรงพยาบาลนะคะ เด็กชายนักเรียนก็ใช้ตัวย่อว่าดชถ้าเป็นเด็กหญิงก็คือดยใช้ตัวย่ออย่างนี้เลยเพื่อสะดวกรวดเร็วในการเขียนบันทึกนะคะ 4. ใช้ภาษาของผู้บันทึกเอง เราเป็นคนบันทึกเราก็ใช้ภาษาของเราเองเลยเพื่อความเข้าใจของเราเองนะคะ 5. อันนี้ก็สำคัญนะคะ นักเรียนต้องบันทึกเสร็จแล้ว นักเรียนต้องบอกว่าวันเดือนปีที่นักเรียนบันทึก บันทึกเมื่อไหร่ วันอะไรเดือนอะไรปีอะไร เพื่อในภายภาคหน้าครั้งต่อไปโน่นนานเลย นักเรียนสามารถเอามาอ่านได้ว่าโอ้นี่เราบันทึกไว้ตั้งแต่ตอนเรียนชั้นประถมปีที่ 4 อีก 5 ปีข้างหน้าเราเอามาความรู้นั้นมาดู ก็ยังมีประโยชน์ดูใช่ไหมนะคะ หรือไม่ก็นักเรียนบันทึกจากแหล่งความรู้ใด นักเรียนก็เขียนไว้ด้วยนำมาจากแหล่งใด เช่น ชื่อหนังสือที่นักเรียนอ่าน นักเรียนอ่านจากชื่อหนังสือเรื่องอะไร ผู้แต่งคือใคร สถานที่เป็นยังไง แต่ที่สำคัญคือนักเรียนต้องเขียนวันเดือนปีที่นักเรียนบันทึกด้วยนะคะ อย่าลืม ต่อไปก็มาดูสรุปเลย มีเรื่องแค่นี้แหละ เท่านี้นะคะ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือการเขียนบันทึกความรู้จากการศึกษาค้นคว้า หรือการสร้างลักษณะนิสัยที่ดี ช่วยให้มีคลังข้อมูล และประสบการณ์ในการเขียนเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือบันทึกความรู้ไม่ยากเลยนะคะ เป็นการบันทึกความรู้จากการศึกษาค้นคว้า เป็นการสร้างลักษณะนิสัยที่ดีในการเก็บรวบรวมข้อมูลความรู้ให้เป็นระบบเป็นระเบียบนะคะ ให้เป็นระบบเป็นระเบียบ และช่วยส่งเสริมการเขียนหนังสือของนักเรียนเองด้วยนะคะคุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำดังนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนบันทึก จากการอ่าน การฟัง หรือการดูมาอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ โดยทำเป็นสมุดเล่มเล็ก ทำเป็นสมุดเล่มเล็กนะคะ ให้นักเรียนใช้กระดาษสมุดเนี่ยพับแบ่งครึ่ง หรือว่าจะทำเป็นเล่มเล็กเป็น8หน้าก็ได้นะคะ นักเรียนบันทึกแค่นั้นแหละ วันละ1หน้า ไม่นับหน้าปกนะคะ นับไปให้ได้8หน้า8ครั้ง เปิดเทอมนักเรียนนำมาส่งคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครส่งก่อนมีรางวัลนะคะ ใครส่งก่อนมีรางวัล อย่าลืมนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ